สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า ต่อให้อยู่ดาวไหน ต่อให้อยู่ขั้วโลกเหนือหรือว่าที่ไหนๆ เราก็ขาดสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ กระติบข้าว กับทอดเนื้ออาหารอีสานจ้า เปิดดูสิ เปิดดูสิอุ้ยร้อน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 จ้า อุ้ย Mom Story จ้า ต่อให้อยู่ขั้วโลกไหนอุ้ย ต่อให้อยู่ขั้วโลกเหนือหรืออยู่ที่ไหนๆ เราก็ขาดสิ่งนี้ไม่ได้จ้า ข้าวเหนียว ร้อนร้อนจ้า กับทอดเนื้อหอมหอมมาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันท่ามกลางหิมะจ้า เอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว อุ้ย มาจ้ามา ต่อให้อยู่ที่ไหน เธอห้ามฉันไม่ได้ ของข้าว เธอห้ามฉันเอามาไม่ได้ ห้ามบ่ได้พี่น้องห้ามบ่ได้ อุ้ย มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวท่ามกลางหิมะ โอ้ บ่มีไผเฮ็ดจั่งซี้อีกแล้ว มาพี่น้องมา โอ้ มันได้อรรถรสซะจริงๆ ฝรั่งเห็นฝรั่งงง <laughs> โอ้ย อย่าเพิ่มยางมาเด้อฝรั่งเอ้ย ข้อยอยากอายเจ้า หนาวค่ะ โอ้หนาว ลมมาจ้าลมมา เมื่อก่อนค่ะ <laughs> เมื่อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า ต่อให้อยู่ดาวไหน ต่อให้อยู่ขั้วโลกเหนือหรือว่าที่ไหนๆเราก็ขาดสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ กระติบข้าว กับทอดเนื้ออาหารอีสานจ้า เปิดดูซิเปิดดูซิอุ้ยร้อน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 จ้า อุ้ย